วันนี้เป็นสถานีกรุงเทพอภิวัตรแล้วนะครับตอนนี้ เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ ทางขวานะครับ
เป็นสถานีรถไฟเหรอ
ใช่ครับ
แล้วรถไฟฟ้าผ่านด้วยปะ
มันมีแต่สายสีแดงนะครับสีเขียวมันไม่มีผ่านนะครับ
สายสีแดงคือของอะไร
รฟมเหมือนกันนะ
สายสีแดงคือรถไฟฟ้าเนี่ยนะเหรอ
รถรถไฟฟ้าก็เหมือนกัน
รถ เอ็ม อาร์ ที หรือ บี ที เอส
เอ็ม อาร์ ที ไม่ใช่ บี ที เอส บี ที เอส สีเขียว
แล้วสีแดงสีแดงมันวิ่งไปไหน
มันปะยาบางซื่อนะครับ
บางซื่อแล้วไปไหนไปบ้านเราอ่ะ
มันไม่ได้มันบ้านเราไม่ถึงนะครับ
บ้านเราสีอะไร
บ้านเราสายสีเขียวนะสายสีลมด้วย
เฮ้ยใช่เหรอ อ๋อคนละบ้านดิหมายถึงบ้านไซมา
กองน้ำนะครับอันนี้คือแยกลงกองน้ำนะครับ ที่เลี้ยวขวาเป็นถนนนครชัยศรีคือตรงนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแยกตึกชัยนะครับ
เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
เราจากนั้นเราก็ขับตรงไปเรื่อยๆเลยครับข้างบนนี่เราลอดใต้ทางด่วนนะครับ
เขาเรียกด่วนอะไร
พิเศษศรีรัตน์นะครับ อันนี้เราตรงไปตามไฟเขียวนะครับไฟเขียวอยู่นะครับ ด้านหน้านี้จะเป็นแยกศรีอยุธยานะครับ
ไม่ค่ะ ไฟแดง
ทางขวานี่คือโรงพยาบาลรามานะครับ
อืม
ทางอันนี้คือเลี้ยวขวาไปแยกอุภัยแล้วก็ไปทางแยกราชวิถีด้วยนะครับ ที่จะไปสะพานกรุงธนนะครับ
ไปบอกใครอ่ะ
อันนี้ทางที่จะไป
ถ้าไปจะบอกไปต้องแบบมีรูปมีอะไรอ่ะไป
สุข อย่างนี้นะอันนี้นะครับทางขวาทางขวานี่นะครับที่จะ
เออ ไปอธิบายมีแต่คนฟังเขาไม่รู้เรื่อง
ที่จะเลี้ยวขวาที่จะเลี้ยวขวาไปสะพานกรุงธนนะครับแล้วก็ แยกราชวิถีอันนี้ที่พารามาจากอนุสาวรีย์เราต้องขับตรงมาทางแยกตึกไทยเราไม่ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายมันเป็นถนนพญาไทนะครับ นี่นะครับเราก็จะมีสะพานข้ามแยกนะครับอันนี้คือสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แล้วล่ะครับ
หมายถึงอะไร
สะพานข้ามแยกตึกไทยตรงนี้นะครับใต้ทางด่วนพิเศษศรีรัตน์นะฮะ
สะพานรถเหรอ
สะพานข้ามแยกเลยนะครับ
ให้รถใช่ไหมไม่ใช่คนใช่ไหม
ใช่ให้รถสำหรับรถวิ่งเท่านั้นนะครับ
อ๋อ
ถ้าคนเดินสะพานลอยมันจะมีตรงนี้นะครับลอดมันเชื่อมกับใต้สะพานข้ามแยกเลยนะครับนี่
ดูน้องข้างหน้าใส่หมวกกันน็อกสีเขียวน่ารัก
นะครับ
เห็นปะ แมวใส่หมวกกันน็อกสีแดง ลูกใส่หมวกกันน็อกสีเขียว
นี่นะครับด้านซ้ายตรงนี้เป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับ ที่เราอัน อันนี้ นั่น คือคือแยกตึกชัยนะครับ ไฟเขียวพอดีเลยครับ นี่นะครับให้ดูประชากร ตรงนี้คือ จะเป็นสี่แยกศรีอยุธยานะครับ เราจะต้องไปเลี้ยวซ้าย ตรงถนนเพชรบุรีนะครับ อันนี้คือถนนโยธีนะซอยแบบนี้นะครับ เราจะ
นี่ถนนพระรามหกนะเนี่ยเรียกถนนพหลโยธินได้ไง
ถนนโยธีเมื่อกี้นะครับ
อ๋อถนนโยธิน
พระรามหกเมื่อกี้ ซอยโยธีเป็นซอยนะครับ
เออก็เรียกถนนก็เลยงง
เราต้องตรงไปนะครับถนนเพชรเราต้องตรงไปเลี้ยวแยกถนนเพชรบุรีนะครับแยกอุรุพงษ์นะครับ อันนี้เป็นแยกศรีอยุธยาครับ
ด้านขวาคืออะไรเนี่ย
แยก ที่จะเลี้ยวอันนี้ยังไม่รู้คืออะไรแต่
เอ้าตายแล้ว
แต่แต่ไม่ยังไม่รู้ชื่อ
ไม่รู้เลย อ่าแล้วทางซ้ายเนี่ย
ทางซ้ายนี่จะเป็นโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ มันมีโรงหลายโรงพยาบาลที่อยู่แถวแถวอนุสาวรีย์นี่แหละมีโรงพยาบาลสงฆ์โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลพญาไทสองนะครับ ตรงนี้นะครับถ้าตรงทิศซ้ายตรงนี้มันก็จะขึ้นทางด่วนนะครับเราไม่ขึ้นนะครับเราจะตรงไปนะครับ
เราไม่รีบ
เพราะเราไม่ได้รีบไม่ใช่วันธรรมดาแบบรถติดนี่แหละครับ
อืม
ตอนนี้ไฟแดงติดกว่าร้อยนาที ที่
ร้อยนาทีอะไรวินาที
ร้อยวินาทีเลยนะครับ
อืม
ถือว่าเยอะพอสมควร
อืม ไปรู้ป่ะว่าหนึ่งเก้าเก้านั้นคืออะไร
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเนี่ยไม่จำไม่ได้
โอ้โถเอ้ย จะพาคนมารู้จักเส้นทางยังไม่รู้เลยว่าผ่านหนึ่งเก้าเก้าคืออะไร
ตอน
เขาเป็นหนึ่งเก้าเก้าเขาเป็นสายด่วนสำหรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้าย
เราก็มาถึงตรงนี้คือ ถนนมหานครมาแล้วแต่ตรงนู้นเป็นแยกศรีพระยานะครับ ข้างหน้าคือ ถนนมหาเศรษฐ์
เดี๋ยวก่อนน้องไปจะอาบน้ำนะเดี๋ยวน้องไปสระผมด้วยใช่ไหมเดี๋ยวมาหามีเดี๋ยวเอามากรูดลองขัดดิ ว่ามันจะดีขึ้นไหมไอ้ตรงหัวคิ้วอะ หันมาดูด้วยทำไมมันถึงแดงไม่ไหม้เป็นแผลแบบนี้ เป็นเหมือนเชื้อโรคอะบอกไม่ถูกอะลอกๆเนี่ย แล้วจมูกอะก็เน่าเนี่ยล้างหน้ามั่งก็เปล่าเหอะเนี่ย เนี่ยสิวที่จมูกเต็มไปหมดเลย ดูที่เซเว่นนี่มีที่ดูดสิวที่จมูกไหม ดำน่าเกลียด
ตอนนี้สิบแปดวินาทีสุดท้าย สิบห้าแล้วครับ วันนี้ภาพอาจจะมืดครึ้มหน่อยๆมืด มืดนะครับ ตอนนี้ไฟเขียวครับผม อันหน้าเป็นถนนมเหสักนะครับ มัน ข้างหน้าเป็นถนนตัดกับถนนสีลม นี่แยกมเหสักนะครับ อันนี้คือ เราต้องตัดหยุดแยกนี้ไปนะครับ นี่คือแยกถนนมหาเศรษฐ์ <coughs> ใกล้เขียวนะครับไฟ ไฟเขียวพอดีครับ
โอเคเดี๋ยวไป ในเซเว่นมี ที่ดูดสิว
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสุรศักดิ์ครับ